สรุปอัปเดตทั้งหมดจากไลฟ์ฉลองครบครึ่งปี อัปเดตใหม่นี้มีอะไรบ้าง ผมจะมาสรุปให้ฟังภายใน 90 วิครับ มาเริ่มกันที่ตัวละครใหม่กันเลยดีกว่าครับ ในอัปเดตใหม่นี้เราจะได้ตัวละครใหม่มาถึง 2 ตัว นั่นก็คือธรูดกับไรอันครับ ในส่วนของรายละเอียดสกิลทั้งคู่ ไว้ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกอีกทีนะครับ นอกจากตัวละครใหม่ก็ยังมีการรีเมคตัวละครเดิมด้วยครับ โดยรอบนี้จะเป็นคิวของออลลี่และก้าหาร ใครที่กำลังจะเอา 2 ตัวนี้ไปกินก็ขอให้ยั้งมือกันไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการอัปเดตในส่วนของระบบอุปกรณ์ครับ ซึ่งในอัปเดตนี้เราจะได้ระบบทำอุปกรณ์มาใหม่ถึง 2 อัน นั่นก็คือระบบรีออฟลองอุปกรณ์ และระบบรีเซ็ตการตีบวกมาช่วยให้เราทำของได้ง่ายขึ้นครับ นอกจากนี้จะมีการเพิ่มระบบ craft แหวนขาวและแหวนเขียวทำให้การหาแหวน 6 ดาวเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นครับ พูดถึงอุปกรณ์ก็จะมีการเพิ่มช่อง preset อุปกรณ์จาก 15 ขึ้นไปเป็น 30 นอกจากนี้จะมีระบบ preset อุปกรณ์แยกสำหรับหมวดต่างๆ ด้วยสำหรับใครที่ต้องเปลี่ยนของไปมาบ่อยๆ น่าจะถูกใจกันนะครับ นอกจากฝั่งอุปกรณ์แล้วในอัปเดตนี้จะมีการอัปเดต Quality of Life ในส่วนอื่นๆด้วย เช่นการซ้อมตีทีมเพื่อนในสงครามกิลด์รีตัวหาที่ต้องการ auto ในห้องทดลองเมลคี ปรับราคาของในร้านค้าเบ็ดเสร็จ และการตั้งค่าซื้อของรายวันแบบเหมาครับ ยังไม่หมดนะครับ ในอัปเดตใหม่นี้จะมีคอนเทนต์ใหม่เพิ่มนั่นก็คือ arena ข้ามเซิร์ฟ และจะมีการ buff สัตว์เลี้ยงสีทองทั้ง 3 ตัวที่อาจจะยังไม่เก่งเท่าเพื่อนครับ มาส่งท้ายอัปเดตนี้ด้วยสกินเช่นเคยครับ ซึ่งอัปเดตนี้เรียกได้ว่ามีสกินเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆ พร้อมกับระบบใหม่ที่จะเอาโมเดลตัวละคร 4 และ 5 ดาวมาเป็นสกินด้วยครับ ขอเริ่มที่สกินแรกนั่นก็คือสกินของก้าหาและเอลิเซีย ตามด้วยสกินของน้องคางูราและมิโฮะ และปิดท้ายไปด้วยสกินฉลองครบครึ่งปีของจูลี่พายและลาเชลครับ